ดึงขอบ
ช่องที่แตกเนาะช่องที่แตกเนาะ
เอาของมันขึ้นเอาของ
พี่น้อง มันช่องแตกไปเลย ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยพี่น้องครับผมผู้ครับ เข้ามาถ่ายเยาะใกล้ๆหน่อยเยาะซิ่งครับเยาะซิ่ง ครับ คนบ้านนอก101อีสานบ้านพันขางพี่น้อง เข้ามาเยาะ
จวดคือว่าจวด
จวดจวด
จวด
นี่ครับสุดยอดสุดยอดครับผม มันหมานมันหมานพี่น้อง ยอดสุดยอด สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับผมอยู่กับ ทีมงานกินข้าวปลาครับมาเอายอซิ่งพี่น้องถ้าติดตาม รับชมกันเลยว่าสิหมานมาหมานยอซิ่งได้บ่ครับไปก้อยบ่ครับผมพี่น้อง ก็ มีพานต้อมแล้วก็มีทีมงานเด็กน้อยน้ำแล้วก็มีพี่เอแล้วก็บ่าว พี่ปุ๊ออนไลน์มาด้วยครับพี่น้องไปลุ้นนำกันครับยอซิ่งครับพี่น้องมันหมานมันหมาน ครับนี่ก็เป็นหมายครับพี่น้องหมายยอซิ่งเฮาครับ ฝั่งนั้นมุมนั้นก็เป็นพี่เอ นั่นก็เป็นพานต้อมพานต้อม
ครับผม
ครับนี่ครับพานต้อม ครับนี่ยอซิ่งครับนี่ยออยู่ต่อหน้าเฮาครับพี่น้อง ถ่าลุ้นนำกันครับมุมไหนมุมนี่ผู้ใดผมว่า ไอ้ผมว่า ได้การได้การ เอาเดี๋ยว เอาเพื่อน ให้พี่ปุ๊เป็นคนแพนกล้องให้เด้อครับผม เอานิ่งๆเด้อเพื่อนเอานิ่งๆเดี๋ยวเพื่อนสิเบิ่งหมู่เรื่อง นี่บ่มุมนี่บ่
นั่นแหละเรา
มาพี่น้องมาเล่นน้ำมันมาเนาะนี่มันมาเนาะ สายการมันหางสิแตกมาเนาะ
ขอบมันนี่แหมดึงขอบมัน
ช่องสิแตกมาเนาะช่องสิแตกมาเนาะ
เอา
โอ้
เอาขอบมันขึ้นเอาขอบมันขึ้นเออเอาไปเร็ว
พี่น้อง มันช่องแตกไปเลย ครับฝากกดไลค์กด subscribe ทำได้พี่น้องครับผม เอานิ่งๆนะเพื่อนนิ่งๆอุ้ย
เอา
ครับนิ่งๆครับนิ่งๆ
เอาไม้เข้าไปเลย มัดไปมัดไป
อุ้ยปลาตำปลาตำ อุ้ย อุ้ยปลาติดยังไงพี่ไต่ไงซาซาเลยพี่น้อง โอ้
ดึงเข้าไปบ่
เออ
ไปดึงเข้าไปไอ้บอก
เคลื่อนเข้าไป
ดึงเขาฟังมา
ดึงเข้าไป
อุ้ย
เคลื่อนไป
จ้าจ้าจ้า
เคลื่อนไปอย่ามันต่ำเด้ออย่ามันต่ำ ต่ำอุ้ย
ลุ้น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 
ดึงไป ดึงต่ำ
ได้บ่ใต้ได้บ่
เอา
ไม่ซักไว้
ไม่ซักไว้บัดนี้เนาะ คอยเก็บเอา
มันมันพี่น้อง
พุกเข้าไปลึกๆ
มาใกล้
มัดมัดมัดไว้ครับ
พี่ปุ๊ครับเข้ามาถ่ายเงาะใกล้ๆหน่อยเงาะซิ่งครับเงาะซิ่ง ครับ คนบ้านนอก101อีสานบ้านพันขางพี่น้อง เข้ามาเงาะ
จวดคือว่าจวด
จวดจวด
จวด
เอาเต้นแล้วเต้นแล้ว
โอ้แต่ถือกองเลย
เอามัดมัดมัดก่อน
มัด
เอาหลักมาจากก่อนเลย
มัดมันไว้ มัดส่วนมันใส่กัน
โอ้ขาดบักละดึงขึ้นไปมองมันขาด
ใจเย็นใจเย็น
มองมันขาดใจเย็น
เอา จากก่อน
มองขาดก็มองมาขาดมัน
ครับ
บ่ติงหรอกวันนี้
ปล่อยนะตอนนั้นปล่อย เอาหลักมาสัก
เอาวิทย์แล้วมันบ่ติง
มันแจ้งเตือนวิดีโอเต็มมาเพื่อน มันขึ้นบอกว่าบ่ขึ้นบ่หมายเลขแลนบ่ วิดีโอแลนยังไม่บ่
แล่น
โอเค ครับเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ้ง
เข้าไปพ่อเข้าไป ดึงออกไปข้างหลัง เจ้าเข้าไปเลย
เอาขึ้นเลย ขึ้นเลย
เหยียบแย่งแล้วเจ้าเอาไม้ออกไหม
เดี๋ยว เอาไม่ให้เอา
ตอนนี้ก็ ไม่ปักกัน
เอาไม่ออกเลยวะ
ไม่ออกเลย
เดี๋ยวเขาจับให้เดี๋ยวยิงขึ้นละสักไว้ก่อน
เพิด หยิบไม้ออกซอยป๊อก
พี่เอาออกทาง นี่ถือไว้เด้อ
ถามเบิ่งปลาพี่น้องถามเบิ่งปลา นี่ไง งอซิ่งงอซิ่ง ไอ้ซิ่งบ่ซิ่งดอกมันแห้งบ่
กระมองกับยังมีมองสิ่งเนาะ โอ้ย
นี่ อู้ปลาขาว
นี่ละ
พวกเขาสวยไหม
ปลาขาวหอยพี่น้อง
ไม่พูดแล้ว
หันซาสิกินในวิธีสารมันเท่านี้ครับสุดยอดแล้ว
นี่เอาขึ้นเลยนี่ขึ้นไป
มาไปเลย
อ้าว ไป ไป
ดึง
มันบ่ออกหรอก
เออคือไปหุ่นห้ามปากความโดด
เอา
ขึ้นถือไว้สิบอถือไว้ นี่ออกทางไหนก็ได้ขึ้นมาออกอยู่ วางหันก่อน เดี๋ยวลงอีกดอก
ปากกาพี่น้องปากกา รุดแล้ว
โทษนะโอ้ย
โอ้ยบอกหอยไหม
เย็นใจเย็น อยู่ในเพียงไรบ่คอย
อัน คนเกี่ยวแล้วอ้าปากมัน
คนเจียวปากเต้นเต้นเขาเลย
<laughs> มันโดดเขาเลย
หมันบ่หมันบ่
บ่อยู่ดอกกลางมัน
เอ้าเด็กหน่อยเมืองในเมืองก็มาสิ ครับนี่เด็กอัน ทีมงานครับนี่เสรภูมิก็มาเพราะว่าลูกหลานพ่อจิ๋วก็มานํครับมาเรียนน้ำหากินข้าวปลาครับ
ด้วย ยกขึ้นสูงยกขึ้นสูง
เป็นหลาน
เต้น
พี่ผู้สายฮาแฮปปี้สายฮา
จับขึ้น ไอ้บอกดึง คนมัดไว้อยู่ดึง
เอา
มันมัดไว้อยู่
เอา
เนี่ยโคตรนะคุณเจ้า
นี่
ออกไปทางหลัง
มันโค่นอยู่หรอก
มา
นั่นแหละ
อ๋อ
บ่เอายากนี่
เริ่มเห็นโตปลาแล้ว
ลากเลย
เห็นตัวปลา หลายเตือบอู้หู
เปิด
อู้
มัดลาก งาไม่ออกซอยพอปัก
ทีมงานบอกว่าเอาที่คลิปนี้ไอ้ที่คลิปนี้ไอ้มา ที่คลิปนี้ไอ้ป๊อกเอาที่คลิปนี้ไอ้
อ่ะเก็บออกเฟิร์ส
โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ดึงใหม่นะไม่อยู่นะ โอ้โห
อ๋อ
ยับขึ้นไปเออยับขึ้นไปถืออย่างเดียว เดี๋ยวจะ
ยกขึ้นสูงปลาเต้นออก
ปลาโลมาถึงออกได้นี่
เอา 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 มัดอยู่
พูด
เฮ้ย
เฟิร์สมันดึงซอยไหมเฟิร์ส
โดดได้บัด
ไป ไป
ระวังระวัง มือกล่อง
เฟิร์สดึงกันทั้งหลังอ่ะ
ไอ้ต้อม
อันละเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้บอกว่าก่อนเดี๋ยวสั้นขึ้นก่อน ไปบอกเอาไปยังคำว่าตุ้มตุ้มยกขึ้นไป
ลาวขึ้นมาเลย
เอาเข้าไป โอ้ อุปกรณ์อุปกรณ์จะเฝ้าเฉลยอุปกรณ์
คอยคอย
เดี๋ยว
จะเข้าจะเลย
เฝ้าเฉลยอุปกรณ์ ฮะ
ตัดตัดไปกำไปหำ
ทำไม
เอา ขึ้นไป
ไม่วัด
โอ้
อู้ตัว
ขาดกองขาด
ดึงไม่ออก
อู้เขาอยู่พุ่นเขาอยู่โอ้โห
ไปยัง
โอ้
ตีกว่า
โอ้ย
มันสีมันสีอุ้ย
โอ้ยตายแม่นรู้ออกหมดละที
ไปไป
ยกขึ้นได้
ไหล เอา มันไม่ตาเป็นไรดอก
ถอย ถอยไหม
เออตรงนี้มันฉีกเลย
หนึ่ง สองเอาดึงเลย
ไหลไหลไหล ไป
แล้วก็ไป
เฟิร์สดึงไปเฟิร์ส
สอง
เอา
พอแล้ว
เอาละมาดิ
มาสัก
อู้ปลาขาวไหม
เอาไปครับ
เฟิร์ส
มาพี่น้องครับ
พูดก้อยเข้าไป
ฟองไงครับ
โอ้โหปรากฏไหม
ปลาขาวพี่น้องปลากด
อย่ามือเท้านะ
นี่
อย่ามือ
ปรากฏไหลดิปรากฏไหล
อย่ามือ
อู้ปลากาอุ้ยงูก็มี
ไหล
ปลาออกหลายเติบไปด้วย
นี่
ปลาเราไหลแล้ว
ปลาขาวปลาขาว
ไหลลึงงู
อู้มัน
มาเบิ่งครับ
เฮ้ยอู้ ตาออกไป
นี่ไหม เดี๋ยว
ปลาแม่มาหลายครับ
เอากระมังมาใส่เอาคู่มาใส่คู่แดง
นี่ไหม ไอ้บ๊อบ ปรากฏไหม นี่ไหม
มันป้อมเห็นท้ายกว้างเห็นปะเนาะ
โอเค
พี่น้องเห็นปะเนาะครับผม
เห็นหมด
นี่ อู้
หอยกระไร
ออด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 ปรากฏนี่ครับ นี่ครับ อู้ปลาขาวควายล่ำ
เก็บ
อู้ยครับคลิปเมื่อกี้ไปวันเหกับพันป้อมมาแมงเครื่องชั่วโมงกว่าจะได้ มาเอาเหยาะนี่แป๊บเดียวพี่น้อง
พูดปรากฏไปพูด พูด
อู้
พูด เอาไป เอากัน
พี่น้อง โอ้ยสามสิกินนี่พี่น้องเอ้ยนี่ครับวิถีอีสานครับนี่ วิถีอีสานครับนี่ ครับนี่ครับ นี่ครับสุดยอดสุดยอดครับผม
เอา ไป
ปลาเลย
เฮ็ดเย็นเย็นเฮ็ดเย็นเย็น
อุ้ยไปไทยเห็นไหมนี่พี่น้องพี่
ปรากฏปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏ ปรากฏว่าเป็นปลาครับพี่น้อง
เอา
วิดีโอแลนด์นี่มั้ยพี่น้อง
วิ่งอยู่
แลนด์วะ
แลน
เออตัวแดงๆมันสิ1 2 3ไปเรื่อยๆหรอกครับผมนี่ครับพี่น้องอู้ยมัน
ว่าวหลายเก็บคว้าครับ นี่ครับวิธีคั่วเก็ดครับเวลาเอายอครับนี่ครับ เด็ดออกนี่ครับ
โอ้มีแต่ปลา
นี่ครับ นี่เอาเข้าไป
โอ้ย นี่ปลากาพี่น้องปลากาครับนี่
เอา
โอ้ยปลาขาว
เดี๋ยวเลยเฮ้ยเจียวกินลงทีหลัง
ครับเดี๋ยวจะไปกินอยู่บ้านใช่ไหม
เออเจียวกินบ้าน อันนี้กินก่อน
อุ้ย
มันโดดลงพอดียำนี่ ทุเปะทุเปะ
มัน
มักหอยก็มีโอ้มักหอยนี่หลายพูด
มัน
เก็บหอยกลับบ้านน้ำ
มัน
ครับ เอาพี่โอ้ปากกาตัวนี้แม่
กลางเลย
แม่ละ30,000
ปลาบูก็อยู่
โอ้
เอาครับ โอ้ใส่เอา ยึบโอ้ปลาเขาสวยไปทุบเปะ
มัน
เอาหัวออก
ปลาควาก็จะออก
โอ้ยบกหอยไหม
ออกหลายแล้วหันป่า ขาดเลยโอ้
บ่ได้เบิ่งไหม
นี่พี่น้อง
ปับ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 ต้มต้มต้ม
สุดยอดสุดยอดครับนี่
พูดบอกหอยตีตะบัวเอาดิ
นี่
พูด
ครับต้มครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยำเข้าไป
ตรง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 อยู่
ยำเข้าไปยำเข้าไป
ครับนี่แหละครับ เข้ามาเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กด ถือใจให้เด้อครับเป็นกำลังใจให้น้องๆและทีมงานเลยครับพี่ๆน้าๆครับผมเฮ็ดช่อง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับวิถีอีสานคนบ้านนอกครับอีสานบ้านมันขางคนบ้านนอก101ครับคนบ้านนอก101บ้านมันขางเด้อครับพี่น้องครับผม โอ้ย สุดยอดสุดยอด
หอยบ่เอาผู้ใดอยากได้ ยูทูบมาได้หลาย
โอ้ย
หอย
เงี้ยมันขาดซื้อดิเงี้ยมันขาดหลายกว่านี้นี่
ยังหลุด
พี่น้องพี่ เต็มมือคู่เต็มมือคู่
ขนาดเย็บไปเลย เย็บไปเลย
โอ้ย
อันนี้เขาเอิ้นเยาะซิ่งเนาะ
ยอซิ่งยอซิ่ง
เยาะซิ่งเยาะซิ่ง
ผาแยงมาลง
หากินง่ายๆซ้ำสิกิน
มาวาง
บ่ได้หาขายได้หากิน
หากิน
ข้างหม้อทาน
เดี๋ยวไงเร็วคำพอดี
ไว้มันเลยไปก้อย
ครับพี่น้อง
ไป
เก็บกับแก้มกับ
หอยหลายหลายครับ
ปลากดปลาขาวสอยขาวกลม
หอยจูบ
ไปได้ครับสุดยอดมากครับผม กดนำๆเลยครับกดไลค์ครับกดนำๆเลยครับผมไลค์กดไลค์ท่านต้อมนี่ครับท่านต้อม สวัสดีสวัสดีสวัสดีช่องเราไปผมยังไม่สวัสดีเลยว่ะโอ้สวัสดีสวัสดีที่คลิปเป็นบ่
หวัดดีแล้วครับหวัดดีแล้วครับ
ออกตัวทัดแล้ว
มันหวานมันหวาน ครับ
สดนะครับสด
มวนมวนมวน
สดใช่ป่ะสด
ตัวว่าหันมีแฟนน้ำเขาหรอกครับ
สดใช่ป่ะสด
ฮะ นี่
เอามาหอย
บ่เล่นบ่
เดี๋ยวเอามาหอยก่อน
เครื่องคุโยนมา
นี่
โอ้เครื่องคุ
พี่น้อง
ปองมันขาดดิอันนี้
มันขาดครับ
ไหลออกเลยเว้ย
ไหลออกครับพี่น้อง
มันมีอยากมายุ่มไหมบ่
นี่ครับ
เอาไป ดังขาดเจ้านี่ไหลตัว
นี่ครับ มันหมานมันหมานพี่น้อง
อันนี้
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับ
อย่าฝ่าเอาลงนะอย่าฝ่าเอาลง
หลายปลา
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
สมาธิปลา
มาแล้วมาแล้ว
เอาหอยไปน้ำ
นี่เฮ้ย
ปรากฏไง
เฮ้ย เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวมาที่ไหนเดี๋ยว เอาโบแมน
กินน้ำใจ
เอามา
หยอดไม่ต้องหยอดไปล่างที่บ้านกันเลย
บ่นี่ของขาวๆนี่
ล่างบ้าน
ไม่จะโดดดอก
ไปทุบปีตัว
พูดเจ้าก็ไปเทศถึงไหม
ไปทุบปีไปทุบปี
นี่ผลงานครับพี่น้อง เครื่องคู่ครับ พี่ผู้ถ่ายให้หน่อย เห็นไหมครับ ครับเครื่องคู่ครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับผม
หลาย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 
โอ้ยมันขวมวะ มันจะขวมวะเดี๋ยว
กระมัง
นี่มีกระมังอยู่เครื่องอยู่ครับ
เอาอีกยี่บัว
พอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวไว้เบิ้งย่อนาครับย่อนาสิเป็นปลาโลมาสำคัญพี่ปลาบึกปลาข้อมึง
เย็นเนี่ยหลาย
ครับผม โอ้ครับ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 
เอาแล้วก็จะเอาลงไป
เอาไปยำหอย
ครับครับครับพี่น้องครับผมโอ้
เอาอยู่บ่ บอก หอยไหม
เอาอยู่เอาอยู่
ไปเที่ยวเนาะเดี๋ยว
ครับก็
อันเดียว
ฝากกดไลค์กด subscribe เข้ามากดกระดิ่งกดติดตามช่อง YouTube คนบ้านนอก 101
เอาไหน ลงเลยแหละ บ่เดี๋ยวเอาหอยซะก่อน มันจะเอาไปแกงอยู่
ดิเอาแม่
น้ำเด้อครับผมเดี๋ยวพอกันไหม EP หน้าครับคลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้องคลิปนี้เอาผ้าพี่น้องมาเอายอสิ่งเนาะ ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ พ่อต้อมสวัสดีก่อนยัง สวัสดีพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ย
เอาเนื้อมาใส่บักหอยก่อน
สวัสดีพี่น้องใน YouTube อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เบิ่งน้ำเฮาติดตามเฮามาตลอดแล้วครับผม ครับ
มือนี่ฟุกด้วยนี่
ขอบคุณครับ 2,000 sub น้ำครับผมติดตามมาตลอด ครับระยะเวลา ครับปีกัวครับพี่น้องเฮ็ดช่องมา ขอบคุณหลายครับผมครับเดี๋ยวพี่ปูเนี่ยทายพี่ปูเนี่ย
<laughs>
พี่ปู
เดี๋ยวเอาได้ยอพุ่นแห้งน้อยกว่านี้
ครับ
หอบเรียนอยู่
ครับพี่ปูครับผมนี่ครับพี่ปูก็มาครับแพ้กองไห้เพิ่นว่าโอ้ไม่ได้ออกคลิปเลยครับผมครับนี่ครับพี่ปูสายฮาแฮปปี้ออนไลน์สายฮาครับ
บ่ได้เอาได้คันบ่มีถุงใส่เอากระคู่มาใส่รถ
นี่ครับมันหมันมันหมัน
หอยเงี้ยพูดไหลยังไง
ทำการตลาดทาง TikTok ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม
แล้วเก็บเอานี่มันอยากได้ ไปแกง
โอ้
โอ้แฮปปี้สายฮาครับผม
แหงเงี้ยแม่บ่มีไผ
ครับครับ
ช่องทาง TikTok
หน่วยใหญ่ๆ
ครับผม
จังว่าบ่มีไผกินเลยเย็นนี่
หาอยู่หากินแบบคนบ้านนอกครับผม นี่พี่น้อง
เงี้ยพุ่นเอาเงี้ย
พอได้กินพอได้ปนครับผม
ไอ้บัก
บอกหอยครับบอกหอย
ว่าไปเอาอยู่เช่นพุ่นเอาไปฝากยายอยู่วัดเต็มอยู่
ครับเอาบอกหอยไปฝากยายน้ำครับผม
มาครับเอาลงมานี่
โอ้มวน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  ครับเดี๋ยวเอาลงเด้อพี่น้องเด้อครับผมจะมาเอาขึ้นไหมครับคลิปหน้านะคุณละ แล้วพอกันไหมครับเดี๋ยวให้ทีมงานเอาลงกันครับทีมงานกินข้าวปลาครับผม
เดี๋ยวผู้จองก่อนหมู่มึงนี่มันเลิก
ครับผม
ว่าแล้ว มันแล้วแต่เขาสิหาเบิ่ง
นี่บรรยากาศครับเขาเอิ้นหยังเกาะ ไฟหยังเกาะ
ไฟนี่ไฟยัง น้องยัง
น้องกุดโพ
น้องกุดโพครับก็เป็นเอาเมาเยาะสิ่งเนาะพี่น้องครับผมนี่ ครับ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายตามที่ บ้านพันขางตำบลนางามอำเภอศรีรภูมิที่หนองกุดโพนะครับผม นี่ครับ
โอ้เขาเอิ้นกุดแขกนอกกุดโพ
ครับก็มาสรุปผลงานที่ว่า ได้มาย่อสิ่งย่อเดียวนะพี่น้องพอได้กิน คำนี้ครับ กับทีมงานครับ ครับโอ้ครับ นี่ครับ ปลาขาวปลากิเดือดปลา อุดปลาโอ้ย
ปากกา
ปลากาพี่น้อง นี่ครับ หาอยู่หากินกับแบบคนบ้านนอกครับผมครับมันหมันครับผม สุดยอดสุดยอดครับผมเราพอกันไหมเด้อครับคุณพันต้อม กำลังเอายอลงอีกครับคุณ
เอาแล้วก็เอาไม้มาไว้คือเก่าครับ
ครับเอาแล้วก็เอามาไม่มาไว้คือเก่าครับไว้เอารอบหน้าเนาะครับ ครับพี่ผู้ครับผม ครับพอกันไหมเนาะครับผมลาพี่น้องนะ
ครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับผมครับ บ๊ายบาย
เจอกันในพี่หนาครับผม
ไปเมื่อบ้าน